ใครเห็นต้องกรี๊ดและอยากมีลูกทันที เพราะห้องเนี้ยมันน่ารักตะมูตะมิมากเลยแก ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Sunbeam Hotel Pattaya จะพามาดูห้องเก๋ๆกับห้องนี้ ดูดิ อยากจูงลูกจูงสามี มานอนพักที่ห้องนี้จุงเบย กับห้อง Pirate Room หุยอยากมีสามีเป็นโจรสลัด และก็อยากมีลูกเป็นโจรสลัด เขาแต่งห้องได้แบบน่ารักเอ่ยน่ารักใจมากๆ บอกเลยว่าพักกันแบบเป็นแก๊งสายแฟมตัวจริงต้องมา มาได้ตั้งแต่คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณหลาน คุณน้องสามี ลูก โอ้ยอยากมีลูกอ่ะ อยากพาลูกมาเล่นสไลเดอร์อันนี้ แต่วันนี้ยังไม่มีลูกไม่เป็นไร ขออนุญาตมาพักชิลๆกันกับที่ห้องนี้ก่อน บอกเลยว่าห้องกว้างสบายสบายที่สำคัญโอ้โห วิวปังมากกับ Sunbeam